ฝันเห็นฆ้อง หรือได้ตีฆ้อง ตีระฆัง ทายว่าจะได้รับชื่อเสียงในหน้าที่การงาน หรือได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น ถ้าเป็นหญิงมีครรภ์จะได้บุตรชายที่มีอนาคตที่ดี ถ้าเป็นชายโสด จะได้พบหญิงมีฐานะ และเกียรติสูงกว่า จะมีข่าวดีจากเพศตรงข้าม เลขเสี่ยงโชคค่ะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง สามเก้าแปด ค้นมาหมดเลย <laughs> เลขเยอะจริงๆ ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีเวลานะจ๊ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ